ทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมาได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมา จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สทและนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา โดยมีทางด้านนายวิจิตร เกตวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ะ พร้อมด้วยนายสุรพงษ์ทิพย์โอสถ ผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนครราชสีมา พันตำรวจเอกเชนเสตปุตตะคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครนครราชสีมา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด และนางนงครานสุคนทสาคร ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครนครราชสีมาซึ่งก็มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ และนักเรียนนักศึกษา ร่วมเดินขบวนกว่า หนึ่งพัน คน โดยขบวนรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สทและนายกเทศมนตรี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา มีกิจกรรมสร้างสีสันบรรยากาศให้คึกคัก ด้วยการสวมเสื้อลายดอก มีวงดนตรีเพลงลูกทุ่ง มีการขับร้องเพลงเปิดเพลงลูกทุ่งพื้นบ้าน ทั้งร้อง ทั้งเต้น แล้วก็มีแดนเซอร์ใส่กระโปรงลายดอกสีบานเย็นและชุดไทยประยุกต์ ร่วมเดินขบวนตลอดเส้นทางค่ะ
วันนี้นะคะทางเทศบาลก็มีการเดินรณรงค์เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนแล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะก็มีนักการเมืองหลายกลุ่มนะคะที่สนใจที่จะเข้ามาบริหารงานในเทศบาลนครนครราชสีมานะคะแล้วก็เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนให้เขามีความตื่นตัวในการไปใช้สิทธิ์เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะคะซึ่งปีที่ผ่านๆมาก็จะอยู่ในเรทแค่ร้อยละหกสิบเท่านั้นเองแต่ปีนี้เราทำทุกอย่างทุกวิถีทางที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มาใช้สิทธิ์นะคะสำหรับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี้ในส่วนที่หนึ่งเราแจ้งไปยังเจ้าบ้านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกส่วนแล้วนะคะส่วนนี้ส่งออกไปหมดแล้วแต่นี่ก็คือการประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ ทางในผ่านตัวแทนทุกส่วนนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีความเข้าใจแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะมอบความไว้วางใจให้คนใดคนหนึ่งมาปฏิบัติหน้าที่มาตัดสินใจมาพัฒนาเมืองมาพัฒนาบ้านตัวเองแทนตัวเองนะคะถือว่าเป็นการเลือกตัวแทนที่ทุกคนจะต้องมอบความไว้วางใจให้เขาเข้ามาทำงานค่ะค่ะสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน เศษๆนะคะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน เศษๆซึ่งเราก็มีการเตรียมการไว้ทุกส่วนแล้วนะคะเขตการเลือกตั้งของเราในพื้นที่ของเราแบ่งออกเป็นสี่เขตนะคะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่ ร้อยแปดสิบห้า หน่วย ซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลก็ได้มีการเตรียมการนะคะ มีการไปติดป้ายที่หน้าบอร์ดนะคะ แจ้งว่ามีผู้สมัครท่านใดบ้างนะคะ ที่สมัครเป็นท่านนายกเทศมนตรี แล้วก็เป็นท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ รวมทั้งนะคะ ในการที่จะไปตรวจสอบ วิธีการที่จะไปตรวจสอบว่าชื่อของท่านนั้นนะคะ มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งใดนะคะ เรามีติดไว้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและพี่น้องประชาชนสามารถตรวจสอบที่หน่วยเลือกตั้ง หรือว่าที่หน่วยต่างๆที่อยู่ใกล้ๆบ้านท่าน แล้วที่เป็นศูนย์รวมของทุกหน่วยเลยก็คืออยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมือง และก็ที่สำนักงานเทศบาลนครนครราชสีมานะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้ตรวจสอบว่าตัวท่านนะคะมีสิทธิ์หรือไม่ หรือว่ามีใครที่ไม่มีชื่อนะคะ มาแอบอ้างอยู่ในบ้านของท่าน ก็ขอให้ท่านได้เตรียมการสำหรับการที่จะไปขอถอนชื่อเหล่านั้นออก หรือว่าในครั้งที่มีการเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะ มีผู้เสียชีวิต แต่ว่าในบัญชีของเรานะคะก็ยังประกาศเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ ก็ขอขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้ตรวจสอบนะคะ ที่อยู่ในบ้านของตัวเองว่าใครบ้างเป็นผู้มีสิทธิ์ ตกหล่นไปหรือเปล่าก็มาขอเพิ่มนะคะ เกินมาหรือเปล่าก็มาขอถอนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้อยากให้เป็นการเลือกตั้งที่มีคุณภาพและมีความสำคัญต่อชาวเทศบาลนครทุกคนเพื่อส่งเสริมความเข้าใจและความพร้อมของทุกภาคส่วนมุ่งเน้นให้ผู้มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีคุณภาพและเป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใสชอบด้วยกฎหมายภายใต้คำขวัญที่ว่าสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะโดยในกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็จัดขบวนรณรงค์สี่ขบวนแห่รอบตัวเมืองเทศบาลนครนครราชสีมาทั้ง เก้าสิบแปด ชุมชนนอกจากนี้นะคะทางด้านสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยังได้จัดทำแอปพลิเคชัน Smart Vote ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลการเลือกตั้งได้อย่างสะดวกรวดเร็วและเป็นอีกก้าวหนึ่งในการสร้างอนาคตที่ดีแก่ประเทศไทยดังเจตนารมณ์ของกิจกรรมในวันนี้สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปใช้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ